สวัสดีค่ะน้องๆน้องบีมครับวันนี้น้องบีมทำอะไรครับ
วัน บีมได้อะไรมา
อะไรอ่ะ
ไข่นี่นะครับพอดีมาซื้อของโฮมโปรน้องบีมซื้อไอ้นี่มาไข่เซอร์ไพรส์ไข่ไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์
อ่าไหนน้องบีมหน่อยมองไหนลองพูดสิพูดว่าไง
ไข่ไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์
โอเค
อ่ะ พูดบีม
โอเค โอเค สบาย
โอ้
Open open surprise ใช่ป่ะชอบพูด
เหมือนในวีโอเลยนะ open open เซอร์ไพรส์จะมีของฝรั่งอ่ะ
ใช่ชอบพูด
อ่าเรามาแกะไข่เซอร์ไพรส์กันเลย
อ่าน้องบีมแกะ
บีมแกะให้เพื่อนๆดูสิเป็นตัวอะไร มาดูไปพร้อมๆกันนะไดโนเสาร์ บีมบีม open เอา open มาสิ
โอเคสบาย
โอ้โหเซอร์ไพรส์ นี่นี่มันมีกาวติดไว้เยอะนะบีมแกะไม่ได้หรอกให้แม่แกะดีกว่าลูก
เดี๋ยวแม่แกะกาวออกให้ก่อนนี่
ไข่เซอร์ไพรส์ แกะยากมาก
โอ โอเค โอเค ทู
ให้แม่แกะกาวให้ก่อนดีแล้วบีมค่อยไปเซอร์ไพรส์ตอนหลัง
แม่แกะกาวก่อนเดี๋ยวน้องบีมเป็นคนแกะเองให้แม่แกะกาวออกให้ก่อนนะ
เพราะตอนแรกจะไปแกะที่บ้านนะครับแต่น้องบีมอะตาเดาออกเลยว่าน้องบีมคงเขาคงไม่รอ
เดี๋ยวอ่ะ ให้น้องบีมทำอ้าว
ตอนแรกว่าจะไปแกะที่บ้านแต่น้องบีมคงไม่รอต้อง
ทู
โอ้โหเซอร์ไพรส์
โอ้โห โอ้โหนี่มันตัวที่มันบินได้
อุ้ย บินได้อันนี้แจ๋วว่ะ
นี่
โอ้แจ๋วบีมไหนบีมชูให้เพื่อนๆดูสิไหนมันบินยังไง เออเข้าใจทำนะ มันจะมีชื่อพันธุ์บอกว่าตรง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 ไข่อ่ะ
ไม่มีอ่ะเพราะว่าเขาเขาให้เราดูเอาไง เขาเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้ตัวเนี้ยที่มันบินได้อะไดโนเสาร์มีปีก
อืมน้องๆคนไหน
ที่เป็นนกอ่ะ
น้องๆคนไหนถ้ารู้นะพิมพ์บอกใต้วิดีโอด้วยนะว่าไดโนเสาร์อันเนี้ยพันธุ์อะไร ปากแหลมยาวๆแล้วก็มีปีกบินได้
นี่
ขาขยับได้ปะ
ได้ นี่ค่ะ
เออ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านกันต่อนะเดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านต่อ
ไฮ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man?